คืนไหนมีมาลัยหน้าเวทีมาให้กำลังใจก็ดีใจค่ะ แต่อีกแผนของเจมส์บอลธนกิจนะคะ พระเอกหมอลำอีสานนครศิลป์ก็คือหันมาทำคอนเทนต์ลงในสื่อแพลตฟอร์มต่างๆ เปิดใจว่าเพิ่งมีรายได้ก้อนแรก จากการทำงานโซเชียลมีเดียเดือนนี้เองนะคะแหมช้าไปนิดนึงหากเทียบกับเพื่อนหมอลำวงอื่น แต่ก็ไม่คิดว่าช้าไป เพราะว่าระยะเวลาในการสร้างช่องสร้างผู้ติดตาม ปั้นคอนเทนต์เล่าเรื่องราวของวงหมอลำเนี่ยทุกคนต้องมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็หาแฟนคลับประจำให้ได้นะคะ ตัวเองก็เพิ่งลองทำค่ะ ไลฟ์บ้าง ทำคลิปบ้าง และทำงานกับคู่ซี้แต้มสีอนุไทยนะคะ ซึ่งการที่สนิทกันหลายๆคนนี่ก็ดีค่ะ ก็ยังมีคู่ของอายปาริตาด้วยนะคะ ก็ปกติเวลาแต่งหน้าแต่งตัวก่อนขึ้นเวทีแบบนี้ ก็จะอยู่ที่เต็นท์พักเดียวกันตลอดค่ะ ถ้าเกิดว่าอายปาริตาไม่มีงานที่อื่นนะคะซึ่งการที่ทางแต้มสีและเจมส์บอลค่ะ เห็นช่วงเวลาขาขึ้นของหมอลำ ก็เป็นจังหวะให้ตัวเองได้ก้าวตามไปด้วย ได้คำแนะนำนะคะ ว่าตอนนี้ต้องลุกโซเชียลมีเดียหนักๆค่ะ จากเพื่อนๆนะคะ เช่นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละ แต่อีกงานที่ไม่ทิ้งก็คือการทำเพลงค่ะ วางงานไว้แล้วทั้งคู่ เพราะมองว่าเพลงลูกทุ่งหมอลำที่ทำออกมาเนี่ยเป็นอีกสีสันหนึ่งนะคะ อย่างแต้มสีเองปีนี้ส่วนตัวเปิดฤดูกาลด้วยชุดมุกค่ะอลังการมากนะคะ ท้ายปีจะร่วมงานเพลงกับบิวจิตรชริยา เจ้าของเพลงดังฮอยกอดยอดภูรวยนะคะ ขออภัยค่ะฮอยกอดภูยอดรวยนะ ที่ดังมากๆในวงการหมอลำค่ะ
โอ้โห เป็นแบบการเปิดตลาดแบบใหม่ของบิวจิต เพราะว่าบิวจิตเองเนี่ยก็เป็นเป็นสายหมอลำตัวแม่อยู่แล้ว เป็นฟ้อนลำแล้วมาเจอกับแต้มสีเนี่ย แอล จี บี ที คิว คนแรกของวงการหมอลำเนี่ย มันต้องมาแน่ๆ แล้วเพลงเนี้ยหนูว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆ ดนตรีจังหวะคือมาเต็ม แล้วจะเห็นเอ่อบิวจิตแรปเป็นครั้งแรกด้วย ได้ ตอนนี้เข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้วครับ master เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็วันปล่อยครับ
หลังจากที่เรามีประสบการณ์ในทำการซิงเกิลเดี่ยวเงี้ยมันก็ทำให้เราเก็บประสบการณ์มามาให้ตัวเองด้วยเราก็มาคิดแผนว่า คือเหมือนกับที่ผ่านมาแนวเพลงเรามันก็อาจจะขัดบ้างหรือว่าอาจจะมีเพราะบ้างก็เพราะแหละแต่สำหรับบอลบอลมองว่ามันต้องมีแนวเพลงที่ใช่แล้วก็โดนมากๆตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่กระบวนการคัดเพลงแล้วจะส่งทำ demo ครับแล้วก็โปรเจกต์นี้น่าจะให้อาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นคนคุมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่ครับด้วยด้วยความที่ว่าอาจารย์สวัสดิ์สารคามดูแลมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเขาจะรู้จุดบอดจุดแข็งจุดอ่อนของบอลว่าว่าจะต้องไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับโปรเจกต์นี้มากลับมาทำเองลงทุนเองก็เลยให้อาจารย์สวัสดิ์ดูแลซะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะจะดีกว่า <laughs> ใช่ครับพี่แต่ว่าณยุคนี้การทำเพลงมันมันยากมากที่จะให้เพลงแมส เก่งไม่พออะไรเงี้ยมันต้องมีดวงมาผสมด้วย
เป็นแนววัฒนธรรมก็มีเป็นแนวเคป๊อปก็มีนะคะโอ้โหแต้มสีเคป๊อปมากจริงๆค่ะซึ่งต้องบอกว่าอย่างเจมส์บอลธนกิจค่ะเคยได้ฉายาพระเอกหมอลำร้อยเวทีนะคะเพราะว่าเจ้าตัวผ่านการประกวดร้องเพลงมาหลายรายการเลยหลายเวทีด้วยกับประสบการณ์ที่ผ่านมาหมอลำวงใหญ่นะคะในแง่ของการมาทำซิงเกิลหรืองานเพลงต้องลุ้นกันหลายอย่างจังหวะพอดีหรือเปล่าเพลงที่มาก็อาจจะมีกระแสแบบข้ามคืนได้แบบที่หมอลำหลายคนเคยเจอมานะคะแต่ส่วนตัวก็จะใช้ความสามารถประสบการณ์มาทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ